คือเรือนจำหรือคุกเนี่ยมันคือสุสานของคนเป็นนะคุกบ้านเราเนี่ยมันอยู่ภายใต้แนวความคิดของการทำให้เข็ดหลาบ ทำให้หลาบจำเราจึงมีคุกที่มีไว้เพื่อทรมาน คุกบ้านเราเนี่ยมันอยู่ภายใต้แนวความคิดของการทำให้เข็ดหลาบ ทำให้หลาบจำแต่ในกรณีของนักโทษการเมืองนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแม้กระทั่งคุณเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะจะปฏิบัติต่อผู้บริสุทธิ์เสมือนหนึ่งผู้ต้องขังไม่ได้เนี่ยแต่คุณถูกขังแล้วไม่ได้ประกันตัวเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยว่าคุณได้กลายเป็นนักโทษไปเรียบร้อยแถมสิทธิต่ำกว่านักโทษปกตินะเพราะอะไรรู้ไหมพอคุณเป็นนักโทษที่เขาเรียกว่าเด็ดขาดแล้วจบแล้วคุณจะได้เลื่อนชั้นเป็นนักโทษดีดีมากเยี่ยมนั่นหมายว่าคุณจะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากขึ้นแต่การที่คุณต่อสู้คดีแล้วยังอยู่ในคุกเหมือนกับนักโทษทั่วไปเนี่ยคุณไม่มีนะของผมเนี่ยในแง่ความประพฤติผมนี่ได้เต็มร้อยเลยนะฮะความประพฤติเนี่ยแต่ ไม่ได้รับสิทธิพักการลงโทษกับเขาเขาอ้างว่าเป็นคดีที่สะเทือนใจประชาชนหรือคดีที่มีโทษร้ายแรงผมโทษ7 ปี กับโทษประหารชีวิตเนี่ย ทำไมโทษ7 ปีถูกปฏิบัติให้ร้ายแรงกว่าโทษประหารชีวิตถูกกีดกันนะฮะไม่ให้อ่านหนังสือที่เราอยากอ่านเช่นหนังสือแนวการเมืองอ่านไม่ได้เลยเขากำหนดให้คุณอ่านได้เฉพาะหนังสือธรรมะ ก็แน่นอนเป็นช่วงพังทลายของชีวิตมันเหมือนกับคุณตายไปแล้วด้วยซ้ำไป คือเสรีภาพเนี่ยมันเหมือนกับลมหายใจของเราด้วยนะฮะความเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ที่การที่คุณได้พูดได้แสดงออกอย่างมีเสรีภาพนะฮะการปิดกั้นเสรีภาพครั้งนี้เพียงเพราะคุณได้แสดงความคิดเห็น มันได้ทำลายความเป็นมนุษย์ของคุณลงไป อันดับแรกเลยคือรายได้พังหมดสองชีวิตครอบครัวเพราะว่าคุณไม่มีโอกาสเจอครอบครัวเลย ครอบครัวมาเยี่ยมผ่านกระจกได้แค่15 นาที หลังจาก 7 ปีผมออกมาเนี่ยไม่มีละครอบครัวจบแล้ว กระเด็นกระดอนหายกันไปหมดเพราะว่าพิษภัยของ 112 นี่กระทบครอบครัวด้วย หลังปี 57 มีทหารไปจับกลุ่มที่บ้านก็ถูกจับไปอยู่ค่ายทหารที่เรียกว่าปรับทัศนคติแล้วไปทำข้อตกลงว่าจะไม่รณรงค์ปล่อยตัวนักโทษออกมาเนี่ยนะฮะคุณมาตั้งต้นชีวิตใหม่ที่ศูนย์เลยนะเงินไม่มีใครรับเข้าทำงานเป็นที่รู้จักเขาค้นหา Google ก็เจอแล้วชื่อนี้ใช่ไหมสมยศ พฤกษาเกษมสุขอ้าวโดนคดีหมิ่นพระบรมเดชะ เพราะการยืนยันที่จะต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการยืนยันว่า ควรที่จะยกเลิกมาตรา 112 ไปเสีย แต่ต้องใช้ต้นทุนทั้งชีวิต ไปขอให้เขายกเลิกซึ่งก็ยังไม่สำเร็จด้วยนะฮะ แต่ว่าเข็ดก็คือเข็ดแต่ว่าเรายังอยู่ในสังคมที่ไม่มีเสรีภาพ ยังสังคมที่มืดบอดเช่นนี้เนี่ยแล้วเรายังต้องการความเป็นคนต้องการเป็นเสรีชนต้องการการมีส่วนร่วมทางการเมืองมีการพัฒนาประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพก็ต้องทำส่วนการถูกจองจำอีกครั้ง ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะ เราอยู่ในรัฐที่เป็นเผด็จการเราไม่อาจจะยอมจำนนยอมตนเป็นทาสเป็นไพร่เป็นชีวิตที่ไร้คุณค่าเป็นมนุษย์ที่หูหนวกตาบอดไม่รับรู้อะไรเลยใครจะกดขี่ประการใดใครจะใช้ชีวิตที่เอาเปรียบใครงบประมาณจะไปซื้อเรือดำน้ำไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่ได้เพราะชีวิตเราแย่ลง จริงๆเนี่ยนะการตื่นตัวอย่างกว้างขวางตั้งแต่เด็กมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มีต่อมาตรา 112 ที่มีต่อเรื่องกษัตริย์คือนิมิตหมายอันดีนะที่ประชาชนเราตื่นรู้และมีส่วนร่วมกระตือรือร้นเพราะฉะนั้นมันเป็นรากฐานประชาธิปไตยในอนาคตเป็นที่เรื่องที่น่ายินดีนะแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องมาปราบปรามมาทำลายเขานะฮะ เด็กอายุ 16 คิดได้ขนาดนี้ผมคิดว่าเขามีส่วนร่วมมากแต่ถ้าเราอึมครึมเพราะมีกฎหมาย 112 กดทับอยู่เนี่ย เขาก็ไปพูดเรื่อยเปื่อยไปแสดงออกแบบเรื่อยเปื่อยอันนั้นน่ะสาหัสยิ่งกว่า การมี 112 นะครับเพราะว่าคุณไม่รู้เลยประชาชนปัจจุบันนี้คิดอย่างไรคิดไปไกลแค่ไหนคิดถูกคิดผิดก็ไม่รู้อีกนะแต่ว่าคุณโทษประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณไปปิดกั้นเขา
Sorry that when I came out, I not see the video tape.
ตอนนี้มันถูกใช้กับคนทุกคนแบบเหวี่ยงแห แบบบ้าคลั่งแบบไร้สติด้วยแล้ววันนี้คุณใช้กฎหมายนี้เนี่ยสังคมจะยิ่งเข้าใจไปแบบไหนล่ะครับ เป็นปัญหาของคุณประยุทธ์หรือเป็นปัญหาของกษัตริย์ เป็นอันว่า 112 นี่โดนกันทั่วหน้าและใครก็ได้มีโอกาสโดนตั้งแต่ยาจกยันเศรษฐี และมันได้กลายเป็นเครื่องมือ ที่จะทำลายฝ่ายตรงข้าม ที่จะละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนอื่น น่าจะเป็นการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายแล้วฮะของระบบ หนึ่งคนหนุ่มสาวเขาถูกกล่าวหาและถูกกระทำและคนเหล่านี้เป็นผู้ที่ปรารถนาดีและมีส่วนร่วมทางการเมืองนะฮะผมมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเกิดขึ้นแล้วอยู่ในทางที่ก้าวหน้าขึ้น และผมก็เชื่อว่าถ้าสังคมยังไม่สนใจเรื่องนี้มันจะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น และไม่ใช่มีผมนะฮะถึงแม้คุณจับผมไปก็ยังมีคนต่างๆตามขึ้นมาอีก คุณจะอยู่กันแบบนี้ก็ได้ แต่เชื่อว่าวันนี้ไม่เหมือนวันวานแล้ว ถึงแม้คุณไม่พูดถึงคุณก็เป็นมนุษย์ที่ทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับ คนแก่กินเงินเดือนแค่600 บาทเป็นรายรับประทังชีวิตเนี่ย ต่ำกว่าสุนัขของคนรวยอ่ะคุณไม่พูดถึงอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้และคุณไม่พูดถึงเขาก็มาถึงคุณอยู่ดี